I think we started something. Gonna tell the world
ชื่อเจ๊สนนะคะ เป็นเจ้าของไร่ทวีการค่ะ
Oh, you're so beautiful. I just can't hold it in. I think we started something. I hope it never ends. I hope it never ends.
ก่อนหน้านี้หมายถึงเราทำสวนอื่นเนาะไม่ได้ทำทุเรียนเราปลูกอื่น ปลูกมะม่วง กล้วย ยาง แต่เราเพิ่งจะมาปลูกทุเรียนได้ประมาณ10 ปี แบ่งส่วนหนึ่งปลูก แล้วก็เพิ่งเริ่มให้ผลผลิตแต่ยังไม่ครบอะมันเพิ่งเริ่มพี่ยังเลี้ยงน้องอยู่ มีนักวิชาการเขาเข้ามาแนะนำค่ะ เขาเห็นต้นของเราโทรมอะ เขาเลยมาแนะนำให้ลองใช้ Aminoja เราก็เลยลองทดลองใช้กับโรสแมรี่ก่อน ก็ดูมันแตกดี แล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วย ก็เลยลองเอาไปใช้กับทุเรียนต่อ ก็ดูดีขึ้น ยอดเขาก็แตกดีขึ้นใบใหญ่ ผลดกขึ้น
Just what you're waiting for, waiting for.
เมื่อพอทุเรียนดีปุ๊บเราก็ลองใช้กับยางพาราก็โอเค หลังจากใช้ Aminoja แล้วนะ ผลผลิตของเราก็ดีขึ้น ได้น้ำยางดีขึ้น น้ำหนักดีขึ้น ชอบใช้ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นออร์แกนิก เพราะที่ร้านนี่ขายอาหารด้วย ก็ต้องการอยากให้ลูกค้าได้ใช้ผลผลิตที่ปลอดภัย
I'm staring at my demon.
คุ้มค่ากับการที่เราได้ใช้ค่ะ
Oh, what do I believe in? The past is in the past. Gonna steal away tomorrow. Pay back the love we borrow.
ตั้งแต่รู้จัก Aminoja นะ ผลผลิตมันได้เพิ่มขึ้น ซึ่งโอเคค่ะ เจ๊ชอบ
Just what you're waiting for.